เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ ประธาน มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์ ลงพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อมอบอุปกรณ์ ช่วยเดินประกอบด้วยรถเข็นวีลแชร์จำนวน สาม คัน walker จำนวน สาม อัน และไม้เท้าสามขาจำนวน สาม อันให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการรวมถึงประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลท่าไม้อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร โดยได้รับการประสานข้อมูลและอำนวยความสะดวก จากนายมานะพูลบ้านแขก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดกำแพงเพชร และนายอัชวินปุชาการแรงงาน จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนาย เสกสรรสารการในอำเภอพรานกระต่าย และนายถวิลพทรัพย์ให้การต้อนรับโดยอุปกรณ์ช่วยเดินที่มอบในครั้งนี้ได้ถูกส่งต่อให้แก่นางเพิ่มมณีเขียว นางม็อกปิ่นมณี นางสาวอ้อมแก้วถมยา นางสาวจันสงเชื้อ นายนิพนิกรัก นางหย่องกลิ่นเจริญ นางหยัดคำชู นายสองทิมศรี และนางละมุดหนองหลวง ซึ่งแต่ละคนได้รับอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับความต้องการและการใช้งานในชีวิตประจำวัน นางเทียนรัตน์กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายช่วยเหลือให้ผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่สามารถดำเนินชีวิตได้สะดวกมากขึ้น พร้อมมองเป็นการมอบความหวังและเติมเต็มคุณภาพชีวิตของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง มูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการช่วยเหลือกลุ่มคนในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้สังคมของเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและช่วยกัน เราพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต